สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็มาอยู่ที่สวนดร.กร
ครับ
ที่นาทุเรียนนะคะ
ครับ
วันนี้เราก็จะมาติดตามความคืบหน้าของการเจริญเติบโตของกล้วยไข่ ที่เราได้มาปลูกกันนะคะน้องซี
ครับ
วันนี้ก็จะถามน้องซีว่า กล้วยไข่เป็นยังไงบ้างเพราะว่าน้องซีเป็นคนที่มาบินโดรน ทุก กี่วันนะคะที่
3 วันครั้ง
ทุก3วันนะคะ
ครับ
ก็จะมาดูความเจริญเติบโตของกล้วยไข่นะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกล้วยไข่ เอ๊ะเราปลูกได้กี่วันแล้วนะคะ
ประมาณเกือบ2 อาทิตย์แล้วครับ
2 อาทิตย์เนาะอันนี้กล้องเห็นไหมคะ ดูความเจริญเติบโตของเขาหลังจากที่ เจ้าหน้าที่ของเราน้องซีนะคะ ได้มาบินโดรน อันนี้กล้วยไข่ก็คือ
เริ่มแทงยอดใหม่ครับ
เริ่มแทงยอดใหม่นะคะ
แตก แตกยอดใหม่ครับ
แตกยอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะนี่นะคะจากวันนั้นเนาะที่ดินมันแห้งๆ
ครับ ครับ
เหมือนจะตายไม่ตายแต่เขาก็รอดมานะคะ อันนี้ต้น โซนที่อยู่ทางแปลงแรก นี่นะคะแทงยอดใหม่แล้วก็ไปดูต้นที่2กันนะคะ อันนี้ต้นที่2เป็นยังไงบ้างคะน้องซี
ก็ออกใบใหม่เหมือนกันครับ
อันนี้ให้เจ้าหน้าที่เป็นคน อธิบายนะคะเพราะว่าเป็นคนที่บินโดรน
ออกใบใหม่แล้วก็ต้น ยืนตรงไม่ตายพายครับ
ต้นอะไรนะคะเอาชัดๆ
ต้นยืนได้ตรงแล้วก็ไม่ตายพายครับ
โอเคต้นยืนตรงไม่ตายพายนะคะอันนี้ต้นที่2นะคะ คือหลังจากที่เราบินโดรนโดยใช้ RD2551 ดูแลเพียงอย่างเดียวเนี่ย น้องซีคิดว่าลำต้นเขาสวยเขาดีแล้ว ตัวเองมีความรู้สึกยังไงบ้าง หลังจากที่ตัวเองได้มาบินโดรน
ครับรู้สึกภูมิใจครับและ ดีใจที่เห็นต้นมันขึ้นมาสวย
อ๋อคือเขาไม่มีตายไม่มีต้นตายไม่มีเฉาเนาะคือดีขึ้นสดชื่น
ครับ ครับ
หลังจากฉีดพ่น RD2551 เพียงอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ส่วนต้นที่เขามาไม่แข็งแรงต้นต่อไปนี่นะคะไม่แข็งแรงเขาก็ยังดีอยู่เนาะน้องซีเนาะ อันนี้ก็ยังเป็นยังไงคะอธิบาย
อันนี้ก็ รากเริ่มเดินแล้วครับแต่ว่า ทางยอดยังไม่แทงขึ้นมา
ค่ะ
ต้องดูติดตามต่อไปนะครับ
ค่ะ
ว่ามันจะเป็นยังไงนะ
ค่ะอันนี้กล้วยไข่ของเราเป็นพันธุ์กล้วยไข่กำแพงเพชรเนาะ
ครับ
ปลูกทั้งหมดกี่ต้นนะคะ
พัน
404
พันสี่ต้นได้ครับ
1,004ต้นนะคะ เท่าที่เดินดูนี่ก็คือยังไม่มีต้นไหนตายยังฟื้นตัวได้อยู่
ครับ ยังฟื้นตัวได้อยู่ครับ
ก็ ของเราก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ ทุกวันนี้ก็ดูแลโดยการฉีดพ่นโดรน โดยใช้ RD2551 เพียงอย่างเดียวไม่ได้เอาอะไรผสมเลยนะคะ
RD2551
ก็
ครับ
ดูแลใช้โดรนอย่างเดียว ปรับสภาพดินสภาพน้ำ ด้วยนะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยว ต่อไปคราวหน้าเดี๋ยวจะพามาชม การเจริญเติบโตแล้วก็ มาดูกล้วยไข่กันใหม่นะคะ ว่าเขาพัฒนาเจริญเติบโตไปได้ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาดูใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มีเลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา